จิ๊ดเดียว นวดนานมากเกือบ สามสิบ นาทีแน่หรือว่านวดไปเรื่อยๆนะคะ จนเนียนแบบนี้เลย ความยืดเนี่ยก็เกิดจากกลูเตนของแป้งนะคะ ถ้าดึงออกมาขลึงให้เป็นแผ่นบางๆได้ก็เป็นว่าใช้ได้ละบริออชเนี่ยถ้าเทียบกับขนมปังโดยทั่วไปเนี่ยขนมปังจะมีไขมันอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ค่ะ เยอะมากๆ สังเกตแป้งกับกำแพงบ้านนะก็คือเหลืองเชียอันนี้เดี๋ยวต้องนำไปพักต่อจนขึ้นฟูเป็น สอง เท่านะ ด้วยความที่เป็นยีสต์ธรรมชาติไม่พอนมเนยไข่หนักอีก แกฉันพักไป สิบสอง ชั่วโมงค่ะ กว่าจะฟูขนาดนี้ใจจะขาด เขาพักในตู้เย็นด้วยนะมันเลยจะนานหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะนำออกมาเพื่อขึ้นรูปนะคะ ตัดแป้งออกมาเป็น สอง ก้อนก่อนนะคะ จากนั้นก็จะขึ้นรูปเป็นก้อนกลมๆอีกทีนึง จากนั้นก็นำมาตัดอีกประมาณ หก ก้อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปเป็นทรงซิกแพค <laughs> ซึ่งซิกแพคเป็นไงเดี๋ยวลองดูทีหลังแล้วกัน ตั้งชื่อหมาดๆเมื่อกี้เลยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไง วิธีการปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ให้จับเหมือนเราจะคลิกเมาส์อะแล้วก็วนๆๆแค่นั้นเอง วันนี้เขาจะใส่พิมพ์ loaf นะ เราก็ใส่เป็นก้อนกลมๆ